แก๋งหน่อตาล แก๋งออกตาล บ้านเฮายามมีงานบวช งานบุญ งานขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งงาน หรือว่าจะเป๋นงานศพก็ดี ก็จะไปหาออกตาลออกป๊าวมาแก๋งสู่แขกบ้านแขกเรือน แล้วก็มาจ้วยกั๋นในงาน นี่ก็เป๋นออกตาลครับ กว่าจะได้กิ๋นนี่ก็ต้องมีก๋านมีงาน งานบุญ งานบวช เพราะว่ามันไปเอายากครับ กว่าจะไปขุดมาได้แต่ละหน่อแต่ละต้นนี่ก็ต้องใจ๊ก๋ำลังคนหลายคน ต้องใจ๊ระยะเวลา กว่าจะขุดได้ก็ต้องเอามาฝาน เอามาแกะ เอายอดอ่อนมันอย่างเดียว แต่รสชาติมันก็จะออกขมๆ หน่อยนึ่ง ต้องแก๋งใส่กระดูกหมูครับ หรือว่าแก๋งใส่ไก่บ้าน มันก็จะตัดกั๋น รสชาติขมกับไก่บ้าน นี่เป๋น ต้องสับออก ต้องเอาแกะเอาตี้มันอ่อนตี้สุด ถึงจะเอามาแก๋งได้ หากิ๋นยากอยู่ครับ จะได้กิ๋นทีก็ต้องมีก๋านมีงานนะบ้านเฮา